ก็ประชาธิปไตยก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือต้องมีเสรีภาพในการแสดงออกมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับแต่ในท้ายที่สุดถ้าต้องชี้ขาดกันเนี่ยก็ว่ากันตามเสียงข้างมากนะครับแล้วก็เคารพเสียงข้างน้อยอย่าไปริดรอนอย่าไปรังแกเสียงข้างน้อยเขานี่ก็เป็นกติกาประชาธิปไตยแล้วถ้าเสียงข้างน้อยในเวลานี้ไม่สะดวกใจไม่พอใจไม่เห็นด้วยกับเสียงข้างมากคุณก็รณรงค์คุณก็แสดงออกต่อไปแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าครั้งหน้าคุณก็อาจจะพลิกกลับมาเป็นเสียงข้างมากได้นี่ก็เป็นเรื่องปกติมันก็เหมือนกับกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่กำลังจะเข้าไปเป็นรัฐบาลเขาเป็นเสียงข้างน้อยในครั้งที่แล้วทั้งๆที่จริงๆจริงๆเขาเขาได้เสียงเยอะมากนะนะครับแต่ด้วยกลไกของสวสองร้อยห้าสิบคนหรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยเองในอดีตที่ผ่านมาเขาก็เป็นเสียงข้างมากนะแต่เขาพ้นจากอำนาจด้วยอะไรด้วยรัฐประหารนะครับตรงกันข้ามคณะชุดนี้ต่างหากที่ถูกกระทำมาโดยตลอดถูกล้มด้วยวิธีนอกระบบตลอดแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังสู้ต่อจนวันนี้เขาได้มาเป็นเสียงข้างมากแล้วดังนั้นพวกกลุ่มเสียงข้างน้อยที่คอยล้มรัฐบาลด้วยวิธีผิดปกติมาโดยตลอดเนี่ยถึงเวลาแล้วต้องเคารพบ้างนะครับแล้วเดี๋ยววันหน้าคุณก็รณรงค์สิคุณก็ยังยืนยันอยู่ไม่ใช่เหรอว่าพรรคแต่ละพรรคของพวกคุณยังเดินหน้าทำงานกันต่อก็รณรงค์ต่อเลือกตั้งมันไม่ใช่มีครั้งนี้ครั้งเดียวจบครับเดี๋ยวอีกสี่ปีหน้าก็มีเลือกกันใหม่นะครับนี่ก็คือประชาธิปไตยครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งมาจากการที่ตอนผมไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับตลอดสองเดือนก็เห็นปรากฏการณ์นี้ว่าครั้งนี้ต่างจากตอนอนาคตใหม่คือมีผู้คนหลากหลายวัยมากกว่าเดิมนะครับตอนอนาคตใหม่เนี่ยวัยรุ่นซะส่วนใหญ่รอบนี้มีหลากหลายวัยมากนะครับแล้วก็ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า วิธีคิดการทำงานของอนาคตใหม่ไปถึงก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของเจเนอเรชันรุ่นใดรุ่นหนึ่งละแต่ตอนนี้ไปหมดละทุกทุกรุ่นนะครับแล้วก็ไปทุกภูมิภาคทุกพื้นที่แล้วนะฮะตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงความอยากจะเปลี่ยนแปลงของพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับและเปลี่ยนแปลงในที่นี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนรัฐบาลจากนายกประยุทธ์เป็นนายกพิธาเท่านั้นแต่ต้องการเปลี่ยนนะครับในเชิงโครงสร้างในหลากหลายประเด็นด้วย